ๆนะ โดยที่แบบไม่ต้องเอ่อ หาอุปกรณ์เองนะ มีอุปกรณ์ support แบบ แบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย คือได้มาจริงๆนะทุกคน <laughs> เอาได้มาจริงๆโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย มีให้ใช้แบบจริงๆนะทุกคน มีให้ใช้แบบจริงๆ แต่ตอนนี้เหลือแต่ว่าสอนจะทำยังไงให้มัน มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะ มีปัจ เอ่อ แบบขายดิบขายดีแบบเหมือนเทน้ำเทท่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเหลือแค่ขั้นตอนนี้ขั้นตอนเดียวว่า เฮ้ย ฉันจะขายยังไงให้มันแบบว่า มันไม่ใช่การขายที่แบบยัดเยียดนะ แต่แต่ว่าฉันจะต้องใช้พลังงานแบบไหนที่ เอ่อ คนที่ เอ่อ เขาขายแบบ เขาพูดแค่คำเดียวคือแบบตะกร้านี่คือรัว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 เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันมีไหมคนแบบนั้น สอนเชื่อว่ามันมีนะทุกคน สอนเชื่อว่ามันมีคนแบบนั้นนะทุกคน อันนี้อะไรเอ่ย